เจ็ด เทคนิคในการรับประทานอาหารหลังการผ่าตัดกระเพาะอาหารลดน้ำหนัก สวัสดีค่ะ พบกับหมอโยโกะนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเทคนิคในการรับประทานอาหารหลังจากการผ่าตัดกระเพาะอาหารลดน้ำหนักค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลังจากการผ่าตัดกระเพาะอาหารลดน้ำหนักนะคะ ขนาดของกระเพาะอาหารของเราเนี่ยค่ะ มันเล็กลงไปนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับตอนก่อนผ่าตัดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการรับประทานอาหารที่จะต้องเปลี่ยนไปนะคะ จากการที่ขนาดของกระเพาะอาหารเล็กลงค่ะ มาฟังกันนะคะว่า เจ็ด เทคนิคในวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง เทคนิคแรกค่ะ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะคำแนะนำค่ะก็คือว่าเคี้ยวอาหารให้ละเอียดอย่างน้อย สามสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยกลืนลงไปค่ะ ที่เราจะต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนี้เพราะว่ากระเพาะอาหารของเรานะคะทำหน้าที่เหมือนเป็นปากที่สองค่ะ หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเรามีปากตรงนี้นะคะ ช่วยในการบดเคี้ยวอาหารแล้วนะคะ แต่ว่ากระเพาะอาหารเนี่ยค่ะ จะทำหน้าที่ในการช่วยบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าหลังผ่าตัดแล้วขนาดของกระเพาะอาหารเราเล็กลงนะคะ เพราะฉะนั้นกระเพาะเนี่ยมันก็อาจจะทำหน้าที่ในเรื่องของการเคี้ยวได้ไม่ดีเท่ากับตอนก่อนผ่าตัดนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมากค่ะที่เราจะต้องช่วยเหลือกระเพาะอาหารของเรานะคะ ด้วยการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนค่ะ เทคนิคที่สองค่ะ กลืนอาหารช้าๆนะคะ หลังจากที่เราเคี้ยวให้ละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆกลืนอาหารลงไปอย่างช้าๆค่ะ เทคนิคที่สามค่ะ พอกลืนเสร็จแล้วเนี่ยให้คิดทุกคำที่กลืนลงไปเลยนะคะว่าที่เราเพิ่งกลืนเข้าไปเนี่ยคำเนี่ยเรารู้สึกอิ่มแล้วหรือยังนะคะ หรือว่ายังหิวอยู่ หรือว่าจริงๆอิ่มแล้วแหละแต่ว่ายังมีความรู้สึกอยากอยู่นะคะ วิธีการในการแยกอาการหิวกับอยากเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดเป็นอาการหิวเนี่ยก็คือให้กินอะไรเราก็กินได้หมดเลยนะคะ ก็คือไม่ได้เลือกกินค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นความรู้สึกอยากเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันจะรู้สึกอยากเฉพาะอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเอออยากกินกล้วยทอดก็คือต้องเป็นกล้วยทอดเท่านั้นนะคะ แบบกล้วยเฉยๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือวิธีเบื้องต้นในการแยกนะคะ ว่าหิวหรือว่าอยากค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากที่เรากลืนอาหารลงไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ให้คิดทุกครั้งก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะเราอิ่มหรือยังหิวอยู่ไหมหรือว่ายังอยากอยู่นะคะ ถ้าเกิดสมมุติรู้สึกว่าโอเคตอนเนี้ยฉันหิวละหิวแน่นอนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทานคำต่อไปได้เลยนะคะ โดยอาจจะเว้นช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก่อนนะคะ ในช่วงแรกๆหลังจากผ่าตัดนะคะ หลังจากนั้นพอเราเริ่มเก่งมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเว้นระยะห่างระหว่างคำให้นานขนาดนี้นะคะ เทคนิคที่สี่ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกว่าอิ่มแล้วนะคะ ก็ให้รออีก สามสิบ นาทีค่ะ แล้วค่อยดื่มน้ำตามนะคะ สาเหตุค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราดื่มน้ำตามเลยทันทีเนี่ยค่ะ อาหารมันก็จะเต็มกระเพาะที่เหลืออยู่ของเราอันน้อยนิดนี้นะคะ ก็เลยทำให้อาจจะมีการอาเจียนออกมาได้นะคะ เพราะว่าเราดื่มน้ำไปทันที แล้วก็อาหารมันเต็มอยู่ในกระเพาะเนี่ยค่ะ คำแนะนำก็คือว่ารอก่อน สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ถึงค่อยๆดื่มน้ำตามค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทานอาหารที่เป็นน้ำซุปนะคะ หมอก็อยากจะแนะนำให้ ค่อยๆทานอาหารที่เป็นน้ำซุปเนี่ยทีละน้อยก็คือจิบน้ำซุปเนี่ยแค่นิดเดียวนะคะก็คือรับประทานตัวอาหารเป็นหลักจะดีกว่านะคะเพราะว่าเราจะได้สารอาหารอย่างเพียงพอจากตัวอาหารด้วยค่ะการที่เราจิบน้ำซุปหรือว่าทานน้ำซุปมากเกินไประหว่างการรับประทานอาหารนะคะตัวน้ำซุปเนี่ยค่ะมันจะไปทำละลายตัวสารอาหารอาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารน้อยกว่าที่ควรนะคะและนอกจากนี้แล้วนะคะการที่เราทานน้ำซุปไปด้วยเยอะๆระหว่างที่ทานอาหารไปด้วยเนี่ยค่ะก็จะทำให้อาหารแล้วก็น้ำซุปเนี่ยค่ะมันเต็มกระเพาะเร็วนะคะทำให้เราทานอาหารได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นค่ะเทคนิคที่ห้าหลีกเลี่ยงการใช้หลอดดูดค่ะเนื่องจากว่าการใช้หลอดดูดเนี่ยนะคะเวลาเราใช้หลอดดูดดูดเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะมีลมหรือว่าอากาศหรือว่าแก๊สเนี่ยค่ะเข้าไปในกระเพาะอาหารของเราด้วยนะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอืดแน่นท้องนะคะแล้วก็จะทำให้ได้รับอาหารเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นค่ะคำแนะนำก็คือยังไม่ต้องใช้หลอดดูดนะคะโดยเฉพาะในช่วงหกเดือนแรกหลังจากผ่าตัดค่ะแต่ถ้าเกิดว่าหลังหกเดือนไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเริ่มมีความรู้สึกว่าโอเคฉันทานได้มากขึ้นมีความเชี่ยวชาญชำนาญในการเคี้ยวอาหารมากขึ้นนะคะอันนี้ก็อาจจะสามารถลองใช้หลอดดูดดูได้ค่ะว่ามีอาการอืดแน่นท้องไหมนะคะถ้าเกิดว่าอืดแน่นท้องเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อืดแน่นท้องแล้วก็อาจจะใช้หลอดดูดได้ในบางกรณีค่ะเทคนิคที่หกค่ะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแก๊สต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกโซดาหรือว่าน้ำอัดลมนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะคะอยากจะให้หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแก๊สเลยเนี่ยค่ะเหตุผลเพราะว่าเครื่องดื่มที่มีแก๊สเนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้กระเพาะเนี่ยขยายได้ขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยอืดแน่นท้องในขณะที่รับประทานได้ด้วยค่ะเทคนิคที่เจ็ดเทคนิคสุดท้ายนะคะก็คือว่าระยะเวลาในการรับประทานอาหารทั้งหมดนะคะไม่ควรเกินสามสิบนาทีค่ะถ้าหากเราใช้เวลามากเกินกว่านี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยได้รับปริมาณอาหารที่มากเกินไปค่ะอย่าลืมนะคะไม่เกินสามสิบนาทีเท่านั้นค่ะโดยรับประทานสามมื้อต่อวันแต่ว่าในช่วงแรกอาจจะทานเป็นสี่มื้อก่อนก็ได้นะคะพอทานเก่งมากขึ้นแล้วก็อาจจะลดเหลือแค่สามมื้อได้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการรับประทานอาหารหลังการผ่าตัดกระเพาะอาหารลดน้ำหนักหากเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามสงสัยสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหมอรอตอบอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ